คุณแม่เอิร์ธเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยเห็นคุณแม่กินกาแฟตลอดเวลา และเป็นคนกินกาแฟเย็น
ค่ะ
กาแฟเย็นของคุณแม่คือนมข้นหวานครับใส่น้ำตาลเวลาไปข้างนอกนะบางทีจะต้องมีไซรัปเพิ่มเติมเพราะเอิร์ธเป็นคนชอบกินคาราเมลแม่ใส่คาราเมลเข้าไปหน่อยนะครับนับไปนับมาวันวันหนึ่งนะสี่ห้าช้อนต่อแก้วนะวันหนึ่งครับคุณแม่ก็เลยเจอปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนี่แหละครับอยู่ดีตื่นขึ้นมาแล้วปวดหัวปวดหัวแบบลุกจากที่นอนไม่ได้เลยนะครับปวดหัวถึงขนาดแบบว่าคุยคุยไปน้ำตาไหลแล้วบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องไปหาคุณหมอ
อืม เออ ๆๆๆ ค่ะ โอ้จริง อืม อืม อืม
ไปเช็คคุณลุงคุณลุงเป็นคุณหมอผมปรากฏว่าน้ำตาลในเลือดสูงและวันนั้นคุณแม่ต้องให้มอร์ฟีนในการระงับความปวดเช็คสุขภาพไปน้ำตาลในเลือดสูงซึ่งถ้าน้ำตาลในเลือดสูงระยะยาวมันจะชวนเพื่อนมันตามมาอีกนะครับนั่นคือความดันเบาหวานมาเยอะแยะมากมายนะครับเออก็เลยจะต้องหาวิธีหรือเป็นตัวช่วยให้คุณแม่ก็เลยไปเจอกาแฟตัวนี้นะครับนั่นคือกาแฟคอร์ดี้พลัสมานะครับแอบลองด้วยตัวเองก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงเพราะว่าในข้อมูลบอกว่าหวานแต่ว่าไม่มีน้ำตาล
อืม
เราก็เฮ้ยหวานไม่มีน้ำตาลแล้วมันจะได้เหรอมันจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเออก็เลยลองชงครับชงไปชงมาแบบเฮ้ยชิมเองมันละลายง่ายแล้วก็มันมีรสชาติแบบหวานไม่มีน้ำตาลและที่สำคัญคือมันมันนะมันไม่ใช่กาแฟดำมันมันแต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ
นะครับและในข้อมูลที่ตอนแรกมาบอกเฮ้ยไปเจอตัวนี้มามันเป็นกาแฟที่มีถั่งเช่าแล้วก็เห็ดหลินจือหอมไหม
อืม เดี๋ยว ๆ แต่ที่ดิฉันกำลังสงสัยนะคุณผู้ชม เพราะเท่าที่ดมกลิ่น ณ ตอนนี้เนี่ย คือกลิ่นกาแฟล้วน ๆ เลยอะคือ
นี่ขนาดเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆและกลิ่นยังไปเลย
ใช่กลิ่นกาแฟล้วน ๆ โดยที่ไม่ได้มีกลิ่นสมุนไพรเข้ามาแทรกเลยนะ เฮ้ยเหลือเชื่อ
ใช่ เนี่ยแหละครับพอมันไม่มีกลิ่นก็เลยอ่าส่งเออให้คุณแม่ใช่ไหมก็เลยชงเป็นสองซองให้มันเข้มข้นขึ้นมากใส่น้ำแข็งหน่อยนะครับให้คุณแม่คุณแม่บอกเออมันโอเคมันหอมมันไม่มีกลิ่นสมุนไพรพอคุณแม่ปรับเปลี่ยนกาแฟแก้วเดิมของตัวเองเป็นกาแฟคอร์ดี้พลัส
อือๆๆ อือๆอาๆๆ อืม ค่ะ อืม
happy เลยครับชีวิตน้ำตาลในเลือดน้อยลงเลือดก็จะ flow มากขึ้นนะครับการไหลเวียนของออกซิเจนดีมากขึ้นนี่เมื่อเช้าก็ตื่นมาทำต้มยำหัวปลาให้คุณพ่อแล้วอ่า
ค่ะ อืม
happy เข้าครัวนะครับวันไหนเขาเพลินๆเขาเดินไปตลาดเองเลยนะซึ่งจริงๆเราก็ไม่อยากให้เขาไปแต่เขาบอกว่าไม่ไม่เป็นไรเขาไปได้เนี่ยพอสุขภาพดีมันก็
เออ ค่ะ
happy ร่างกายดีมันก็ดีตามไปด้วย
อืม ดังนั้นนะคะ พอ พอเห็นคุณพ่อคุณแม่สุขภาพดีขึ้น มีรอยยิ้มกลับมา คุณรู้สึกยังไง?
โอ้ happy มากเลยคือเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะมีเรื่องดีๆมาบอกต่อโดยเฉพาะใครที่มองว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคนลืมแล้วก็มองข้ามไป
อืม ค่ะ
น้ำตาลนี่แหละตัวดีนะครับตอนเช้าถ้ามีกาแฟนะแล้วใส่นมข้นหวานเข้าไปนะครับมีไซรัปมีคาราเมลช่วงบ่ายยังมีชานมไข่มุกประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เริ่มกังวลเรื่องของน้ำตาล
จริง ค่ะ อืม
ควรจะเปลี่ยนกาแฟของตัวเองมาเป็นกาแฟคอร์ดี้พลัส
ใช่
อ่านะครับและกาแฟตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่าคุณสามารถกินกาแฟที่มีถั่งเช่าพูดง่ายๆกินถั่งเช่าในราคากาแฟมีที่ไหน
อืม ค่ะ
ถั่งเช่าสรรพคุณก็เยอะ
อืม
ยังมีเห็ดหลินจือและในนี้เขายังมีเก๋ากี้ด้วยนะเก๋ากี้คือโกจิเบอร์รี่นะครับเป็นเบอร์รี่หรือว่าแบบเป็นเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอันดับสองของโลกอ่ะฝรั่งเขาก็แบบในงานวิจัยเขามีบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อแบบนี้ดีกว่าถ้าน้ำตาลลดชีวิตจะดีนะครับผมอะไรมันก็จะดีตามมาเพราะสุขภาพกายดีใจดี
ค่ะ อ้ อ ค่ะ อืม ดีมากเลย ค่ะ
happy แล้วเราจะดูแลได้ทั้งครอบครัวนะครับง่ายๆเปลี่ยนกาแฟแก้วเดิมครับมาเป็นกาแฟคอร์ดี้พลัสคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องราวของน้ำตาลลองเปิดใจครับแล้วก็ลองเปลี่ยนรับรองชีวิตคุณจะดีมากยิ่ง
ถูกต้อง